สวัสดีครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมนะครับ ชาว Zone Four ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่อง NANOTX อีกแล้วนะครับ ทุกคนนะ วันนี้ก็เป็นเวลาประมาณตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วเนี่ยทุกคน เดี๋ยวแป๊บนะขอดูนาฬิกาก่อน เจ็ดโมงสี่สิบทุกคน วันนี้ตื่นมาอัดคลิปเช้ามากครับ ตื่นมาเจ็ดโมงนะ วันนี้ก็จะมาอัดคลิปนะครับ ลองเอาผสมใหม่นะครับนะครับทุกคนนะ เพราะว่าน็อตมีผสมใหม่ในตัวเดิมๆอยู่นะทุกคนนะ ตั้งขายอะยังไม่ออกเลยเนี่ย จะลองเอามาอัดคลิปให้ทุกคนดูกันก่อน นี่นะครับทุกคน นี่นะ ตอนนี้เราก็ตั้งขายในเกมอยู่นะ มันออกไปสองชิ้นนะทุกคน แล้วก็น็อตเอาของตัวเซราที่มีอีกตัวหนึ่งอะมาเปลี่ยนเป็นตัวจูเพื่อใช้รีวิวให้ดูก่อน นี่นะครับ เดี๋ยวลองมาใส่ status ให้ดูกันก่อนเลย เซตผสมใหม่เนี่ย ถ้าเกิดใครแบบว่าอยากกลับมาเล่นนะ อันนี้ถือว่าเป็นเซตที่น็อตแนะนำอีกเซตหนึ่งเลยนะ เพราะว่าเนื่องจากมันราคาไม่แพงนะครับ ผสมใหม่ตอนนี้นะ่ะ ราคาน่าจะอยู่ประมาณหกร้อยบาทได้ไหมทุกคน ประมาณห้าร้อยถึงหกร้อยประมาณนี้เนาะ เดิมๆนะครับ ผสมใหม่ นี่ครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวน็อตถอดฝั่งแคสให้ดูก่อน นี่นะ เป็นฝั่งแคสเดิมๆนะครับ ผสมใหม่ status ก็ประมาณนี้เลย เดิมๆ นี่ครับ เวลาใส่ฝั่งแคสเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวใส่ฝั่งแคสนี่นะ ฝั่งแคสน็อตก็ทำมาราคาไม่แพงนะครับ เดี๋ยวนี่น็อตจะมาบอกราคาฝั่งแคสกันด้วยนะครับ ว่าฝั่งแคสเนี่ยน็อตได้มาชิ้นหนึ่งประมาณกี่ M นะ อ่า หน้ากากแรนเจอร์นะครับแรนเจอร์เนี่ยน็อตได้มา ห้า เอ็ม ส่วนเสื้อลอยกระทงเนี่ยน็อตได้มา หก เอ็ม นะครับ กางเกงวันแม่น็อตได้มา เจ็ด เอ็ม ส่วนอ่าหน้า Yellow Joker เนี่ยน็อตได้มา สองจุดห้า เอ็ม นะ ส่วนมือเท้าแล้วก็แหวนวาเลนไทน์เนี่ยน็อตเปิดได้จากกล่องเอาอ่ะทุกคน เออน็อตเปิดได้จากกล่องวาเลนไทน์เอาอ่ะ ราคาตอนนี้ก็น็อตก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน มือกับแหวนอ่ะ ไม่น่าแพงแต่เท้าอาจจะแพงหน่อยนะทุกคนนะ เท้าน่าจะประมาณสิบกว่า เอ็ม มั้ง มือกับแหวนน่าจะไม่กี่ เอ็ม ส่วนเครื่องประดับนะครับ เครื่องประดับสปริงนี่บวกสิบอร้อยนี่น็อตได้มา ห้า เอ็ม นะ ส่วนหลังกุญแจได้มา สาม เอ็ม ทุกคน ก็ประมาณนี้นะ ฝั่งแคสเนี่ยราคาน็อตเอาก็ไม่แพงมากทุกคน ก็ลองใช้กับเนี่ยผสมใหม่นะ แล้วก็จะมีฉายาแพนเทอร์ด้วยนะครับทุกคนในตัวมีฉายาแพนเทอร์มี E เป็นบวกเก้านะครับ เดี๋ยววันนี้จะลองเอามาลงเกรฟให้ดูกันนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตสร้างปาร์ตี้นะ แล้วก็เชิญตัวไก่ด้วยนะ จะลงสี่จอเลยนะครับ มาดูกันว่าจะผ่านเกรฟได้ไหมนะสำหรับผสมใหม่ หลังจากคลิปที่แล้วนะที่รีวิวจอมมารไปจอมมารมันลงไม่ผ่านอะไรทุกคน วันนี้ก็ลองมา test เป็นผสมใหม่แล้วกัน นี่นะสำหรับผสมใหม่ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะดูแล้วสนใจเนี่ยถ้าเกิดดูใครแล้วสนใจเซตเนี่ยที่น็อตเล่นเนี่ย น็อตขายนะถ้าเกิดใครสนใจห้าร้อยห้าสิบบาทมาเอาได้เลย ยัดลูกแก้วขาวด้วยทุกคนขาวบวกเก้าแล้วก็มีลูกแก้ว เหลืองนะครับ อ่าสามลูกนะที่เหลือขาวบวกเก้าหมดเลย โอเคทุกคน มาดูกันสำหรับการลงเกรฟนะสำหรับผสมใหม่จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากเกรฟหนึ่งเลยนะเราจะไล่เกรฟหนึ่งสองสามสี่นะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวขอใส่ฝั่งแคสก่อนครับเดี๋ยวฝั่งแคสมันเด้งนะเวลาเข้ามาในด่านเนี่ย โอเคเดี๋ยวดู status ก่อนนี่ครับเวลาใส่ฝั่งแคสนะฮิตก็ สองพันแปดร้อยหกสิบห้า ครับสเปรย์ สองเก้าห้าสอง นะครับแล้วก็ cri นะ เจ็ดสิบสองจุดสี่ นะครับแล้วก็ cri damage อ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเลยนะครับโอเคมาทุกคนมาเดี๋ยวมาลองลงเกรฟให้ดูกัน มาดูกันว่าจะ ทำเวลาได้หรือเปล่านะครับสำหรับเซตผสมใหม่นะ ผสมใหม่ยายใจของเราคนเดิมครับโอ้โหโดนยิงอ่านี่ไงรามแล้วไง อืม มันอีแรงมากๆเลยนะครับผสมใหม่เนี่ยบอกเลย เป็นเซตที่อีแรงมากๆทุกคน เดี๋ยวมาดูกันซิผสมใหม่อุ้ยทุกคนแหลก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  มันกระตุกอะไรวะเนี่ยอุ้ยทุกคนมันกระตุกว่ะ โอ้ยเน็ตไม่ดีอีกแล้วทุกคน นี่เราก็อีไปนะนี่ผสมใหม่มันเคลียร์มอนง่ายนะครับ มาเดี๋ยวเราจะทำเวลาหน่อยแล้ว ต้องทำเวลาแล้วทุกคนโดนมอนตีไปสองสองด่านแล้วเนี่ย ไอ้ step การลงเราก็อาจจะไม่ได้ช่ำมากนะครับทุกคนนะเพราะว่าเกรฟเนี่ยน็อตก็ไม่ค่อยได้มาลงเหมือนกันนะ ไอ้เกรฟหนึ่งเกรฟสองเนี่ย step การลงเราอาจจะไม่ได้ช่ำนะครับ คือที่เคยลงประจำก็จะมีเกรฟสามทุกคนเคยลงบ้างนะอย่าคิดอย่าเรียกว่าลงประจำเรียกว่าลงบ้าง นี่ครับก็ผสมใหม่มาเดี๋ยวมาลองทำเวลาให้ดูกันนะ นี่ครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจนะเซตผสมใหม่เนี่ย เป็นเซตที่ดีนะครับดีมากๆเลย เฮ้ยอีตรงนี้มันมันจะโดนไหมเนี่ย โอ้โหโดนตัวเดียว นี่ไงไอเราไม่ช่ำด่านซะด้วยดิทุกคนเอาไงเวลาจะทันไหมเนี่ย เออเราก็ไม่ช่ำไม่ได้ช่ำชองด่านซะด้วยดิเวลามันจะทันหรือเปล่า แต่เดี๋ยวมาดูกันว่าผสมใหม่เนี่ยการ E boss grave หนึ่งน็อตไม่รู้สเต็ปอ่ะดิทุกคน มันต้องมีสเต็ป E ป่ะ E boss grave หนึ่งเนี่ย โอ้ยนี่ปั่นอีกแล้ว ปั่นเก่งเหรอโดนลงดีไปดิตายยังตาย เวลาจะทันไหมทุกคน ไอ้นี่มันลงดี เอ๊ะ มันปั่นอีกแล้ว ลงดีลงดีไป อ่าทุกคน ถึงด่านบอสแล้วมาดูกันว่าจะทำเวลาได้ทันหรือเปล่านะครับสำหรับเซตผสมใหม่นะ นี่ขอย้ำนะเป็นเดิมๆนะทุกคนนะราคาแค่ห้าร้อยบาทเนี่ยทุกคนเอามาตกแต่งฝั่งแคลสนิดหน่อยหาฉายามาใส่แล้วก็ อุ้ยแรงอยู่วะ แรงวะ เอาแล้วไงไอเราก็ไม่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 รู้สเต็ปลงแล้วไง โอ้โหเอาแล้วไง อ่าถ้าเกิดคนไหนรู้สเต็ปลงคลิปหนึ่งครับว่าน่าอาจจะลงได้นะ ไอ้น็อตน็อตไม่รู้สเต็ปลงว่ะ น็อตพลาดลงเนี่ย พูดดูดิวะ บอสมันหมุนรัวๆเลยว่ะ โอ้โหมันรู้ด้วย ว่าเราจะอีแม่งไม่เดินมา โอเค อีสามครั้งอ่ะทุกคน เออ โหแต่เกมหนึ่งแม่ง เราอีบอสได้เป็นนะดิทุกคน ต้องอีได้สามครั้งอ่ะทุกคนบอสตายแต่เกมหนึ่งน็อตอีไม่เป็นอ่ะดิ โหซวยเลย ไปทุกคนเราไปลองเกมสองเกมสามเกมสี่กันเกมหนึ่งไม่เหมาะกับเราว่ะ <laughs> เดี๋ยวต้องไปหาดูลายเดิน ช่องอื่นดีกว่าทุกคน เราค่อยมาเล่นให้ดูกันเกรฟหนึ่งเนี่ย ยอมยอมยอมแม่งบอสแม่งปั่นโอ้โหปั่นแล้วเราอีแม่งอีไม่โดน ใช้เวลาดันบอสนาทีเกือบสองนาทีอ่ะให้ดูดิ โอเคมาลุยเกฟสองกัน เดี๋ยวขอดูก่อน status ใส่แล้วเนาะ มาทุกคนมาลุยเกฟสองกันดีกว่า เกฟหนึ่งพักก่อนเลยไว้ก่อน อ้าวเฮ้ยไอเราก็ เซียนที่ไหนล่ะ โอ้โหดูดิ ดูดิ คือต้องขออนุญาตนะครับ คือมันไม่ค่อยได้ลงเกรฟจริงๆนะทุกคนนะ นี่คือเดี๋ยวเอามาให้ดูกันว่ามันจะทำเวลาได้ทันหรือเปล่านะครับสำหรับ step แบบว่ามั่วหน้าห้านนะ step แบบว่ามั่วๆเลยครับ นี่นะแต่มันยังดีนะ เราลงดีทีเดียวตายนะฮะ เวลาก็อาจจะไม่ได้ช้ามากนะครับ นี่โอเคหรือเปล่าทุกคนเวลาผสมใหม่ลงเกรฟสองประมาณนี้ สองนี้เราก็ตามเตะเอานะ โอ้โห นี่เสียเวลากับมันระเบิดอีกแล้ว เกมสองจะผ่านไหมทุกคน จะถึงด่านบอสหรือยังทุกคน มันมีกี่ด่านเนี่ยเกรฟสอง นี่ถึงด่านเจ็ดแล้วทุกคน stage แปดแล้วทุกคน มันจะถึงด่านบอสยังอ่ะ มันผ่านกี่นาทีทุกคน จะผ่าน เอส หรือเปล่านะ คลิปสองมาดูกัน โอเคทุกคน ถึงบอสแล้ว แต่เราก็ อีบอสไม่เป็นซะด้วยดิเกมสองอ่ะตัดสองโคล่ามาก่อน อ่ะ โอ้ย โอ้ยอ๋อ โอเค อีเลย สองสามครั้งแล้วเมื่อกี้ เอาจริงนะทุกคนถ้าเกิดคนไหนลงแบบว่าลงเกฟช่ำๆนะ รู้สเต็ปลงเกฟนะคิดว่าลงได้นะผสมใหม่อ่ะ เกฟหนึ่งเกฟสองนะน่าจะลงได้สบายสบายแหละเกฟหนึ่งด้วยถ้าเกิดคนไหนเดี๋ยวไปเราต้องไปดูสเต็ปลงบอสใหม่อ่ะทุกคน อ่ะเดี๋ยวมาลอง test ความแรงเกรฟสามเกรฟสี่ดีกว่าเกรฟสามเนี่ยคิดว่าน่าจะผ่านนะเพราะเกรฟสามเนาะ เออเคยลงอยู่เคยใช้ผสมใหม่ลงอยู่แต่เกรฟสองนี่ก็ไม่เคยใช้ผสมใหม่ลงเหมือนกัน เมื่อกี้ e บอสก็สี่ครั้งตายนะถ้าเกิดคนไหนแบบว่า สามารถสเต็ป e บอสได้เนี่ยหรือว่าเกรฟสองอยากลอง test ใหม่อีกรอบป่ะ อ่ะเดี๋ยวขอไปเกรฟสามเลยแล้วกันทุกคน แต่ในใจเราก็อยากแก้มือเกรฟสองอีกรอบนะเมื่อกี้ เราไปเสียเวลาด่านบอสไปเตะลูกน้องแม่งซะเยอะด้วยไง โอเคเดี๋ยวมาลองเกฟสามดีกว่าทุกคน ไม่ให้เสียเวลานะ นี่ทุกคนเกฟสามมันไวมากนะครับผสมใหม่เนี่ย โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องม้วนไปเตะตัวหลังก่อนเนาะม้วนเตะตัวหลังแล้วก็เดินมาอีตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องไปดู step การลงเกรฟหนึ่งกับเกรฟสองใหม่ทุกคนเดี๋ยวเรามาแก้ตัวให้ดูกันอาจจะเป็นคลิปหน้านะครับ นี่เดินมานี่แล้วก็ E ไปทีเลย หมด นี่นะผสมใหม่อย่างน้อยๆอ่ะถ้าเกิดชัวร์ๆเกฟสามละลงเนี่ยสบายนะ เกฟสองก็น่าจะลงได้ครับเกฟสองเมื่อกี้เรา ไอ้ด่านบอสอะทุกคนเราแม่งไปรำกับลูกน้องแม่งซะเยอะ นี่ครับเกฟสามเนี่ยชิวๆครับดูดิครับ ปล่อยจอยมากทุกคนผสมใหม่เกฟสาม นี่แล้วก็ E ตรงนี้ เคลียร์ตัวลูกน้องมัน อีกรอบนึงก่อนเคลียร์ลูกน้องก่อนอ่ะแล้วก็เนี่ยเดินมา ลงดีเลย โอเคทุกคนเกฟสามถึงด่านบอสแล้วนะ เดี๋ยวบอสมาปุ๊บเรากด E ได้เลยครั้งหนึ่ง บอสอะเรากด E ได้รัวๆได้เลยนะสำหรับเกฟสาม นี่ครับเราเราจังหวะนะบอสมันตีปุ๊บเราก็ E สวนไป เราจังหวะบอสตี E สวนไป นี่ ผสมใหม่ง่ายมากนะ ง่ายมากนะสำหรับการลงพวกเกรฟ สามเนี่ยแต่เกรฟสองก็น่าจะลงได้ทุกคนแต่เดี๋ยวเราต้องไปดู step การ E บอสเกรฟสองใหม่อ่ะ ไอเกรฟสามเนี่ยน็อตน็อตจำแค่นะจำจังหวะบอสมันได้อ่ะเวลามันจะทุบอย่างเงี้ยแต่เมื่อกี้เกือบลืมแล้วนะ ไม่ได้ฟาร์มนานเนี่ย จังหวะเกือบจะเอออีนะเมื่อกี้ เออแต่เราต้องจำจังหวะที่บอสมันจะออก skill ไว้ได้นะครับเมื่อกี้ก็เออเราก็ยังจำจังหวะมันได้นิดนึง เพิ่งนึกออกด้วยไงเมื่อกี้กำลังจะเล่นแบบว่าก็นะเล่นแบบเล่นแบบมั่วๆเมื่อกี้ โอเคทุกคนเดี๋ยวมา E บอสโจ๊กให้ดูกันแล้วเดี๋ยวลองไปลงเกรฟสี่ให้ดูกันนะ ไอเกรฟสี่นี่ก็ ไม่ไม่ได้ใช้ผสมใหม่ลงนานเลยดิทุกคน อันนี้คือมาตาแรกที่แบบว่าไม่ได้จับผสมใหม่นานๆมากเลยนะครับไม่ได้ warm อะไรด้วยนะ โจ๊กเดี๋ยวเราเดินไปตัดดีทีนึงก่อน เดินไปตัดดีแล้วก็ อุ้ย โอ้โห ดูดิ โจ๊กไม่ตายด้วยทุกคน คีเปล่าเมื่อกี้ อ่ะ สองครั้งนะ โจ๊กต้องเคลียร์สองครั้งเลยว่ะทุกคน โจ๊กแม่งเลือดเยอะมากๆเลยนะ ถ้าเกิดมันลงสี่จอเงี้ย แต่ถ้าเกิดเป็นจอมมารยังไงก็หมดนะ จอมมารเนี่ย จอมมารเมื่อกี้ไอจอมมารในตัวเนี่ยแล้วที่เราใช้อ่ะบวกเจ็ดอ่ะ ไอมันอีโจ๊กสี่จอยังไงก็วันคิว โอเคทุกคนเดี๋ยวลองลองมาเป็นเกรฟสี่กันนะ ว่ามันจะ work หรือเปล่าสำหรับเซตผสมใหม่ลงเกรฟสี่ status แค่นี้เองทุกคนไม่ได้เยอะมากนะครับของแคท คือของแคทก็ก่อยอะทุกคน เออของแคทพอถูๆไถๆไปได้อะ อ่ะมาดูกัน ว่าเกรฟสี่จะไหวหรือเปล่านะครับ โอเคเดี๋ยวเคลียร์เคลียร์เคลียร์มอนก่อน นี่เราก็พยายามเคลียร์มันอยู่แค่ตรงนี้ครับ มันไม่คีเลยเหรอ เออ ต้องคีบ้างดิ คีถึงจะแรงนะฮะทุกคน นี่ครับรอจังหวะบอสออก skill นะ แล้วก็อีไป เมื่อกี้พลาดนะ รอมันขึ้นไปจังหวะมันลงมาเนี่ย แล้วก็ E เออ นี่นะ เราจำ step บอสมันได้อยู่ ขึ้นไป มันขึ้นไปเราลง มันลงมาแล้วก็ E ครับ นี่นะ ก็ประมาณนี้นะ ผสมใหม่ลงเรฟสี่ อันนี้คือเป็นจอมมาร เอ้ย ไม่ใช่จอมมารดิ ผสมใหม่เดิมๆด้วยนะ เวลาก็อาจจะไม่ไวนะทุกคน เมื่อกี้ อีบอสไปกี่ครั้งอ่ะ ห้าครั้งใช่ไหม ประมาณห้าครั้งถึงจะตาย อ่ะ เดี๋ยวมาดูบอสอิมแล้วกัน โอ้โห เนี่ยเรา โอ้โหมันอีบอสหลายครั้งมากทุกคนกว่าจะตาย โอ้โห ทุกคนกระตุกเอ๊ะจังหวะโดนกระตุกโดนบอสฟันตาย ชิบหายสำหรับการลงเกรฟสี่ไม่น่า work status น่าจะยังไม่ถึงทุกคนสำหรับเซตผสมใหม่ เอาจริงๆนะคือจอมมันมันอีแรงกว่าผสมใหม่ก่อนเนี่ย น็อตอยากลอง test จอมมารลงสี่จอว่ะ แป๊บนึงทุกคน ผสมใหม่มันลงมันมันไม่น่าผ่านนะเมื่อกี้มันอีบอสไม่แรงอ่ะ เดี๋ยวลองเทียบจอมมารนะลองดูความแตกต่างกันเลยผสมกับจอมมาร เดี๋ยวขอไปดึงบัตรเกรฟสี่แม็กใบหนึ่ง เมื่อกี้เกรฟสี่ทุกคนเห็นว่าเราเราอีบอสหลายหลายครั้งมากนะกว่าจะตายเนี่ยใช้ผสมใหม่เนี่ยอ่ะเดี๋ยวลองมาเป็นจอมมารนะทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาใช้เป็นจอมมารดูดีกว่า ว่าจอมมารกับผสมใหม่เนี่ยอะไรมันจะแบบว่า work กว่ากันนะ ดูดิ คืออะไรมันอีแรงกว่ากันน่ะเอาประมาณนี้ดีกว่า จอมมารกับผสมใหม่นะครับลงเกรฟเมื่อกี้คือแต่ต้องขอบอกนะผสมใหม่ยังเป็นผสมใหม่เดิมๆนะ คือลูกแก้วอะไรก็อาจจะยัง ไม่นี่นะครับแล้วก็ยังเป็นเดิมๆด้วยนะ ลูกแก้วก็น่าจะเท่าๆกันนี่แหละแต่ว่าผสมใหม่มันเป็นเดิมๆนะครับจอมมารเป็นบวกเจ็ดจอมมาร status ก็ดีกว่านิดนึงนะ โอเคเดี๋ยวลองมา ดูความแตกต่างความแรงของ E จอมมารกับผสมใหม่กันนะครับแต่คือเราก็เปรียบเทียบกันไม่ได้หรอกเพราะว่าจอมมาร status มันก็เยอะกว่านิดนึง แต่มันก็ไม่ได้เยอะกว่ามากครับแต่เรามาดูความแรงที่มันแตกต่างกันระหว่างการลงสีจอนะเพราะว่าจอมมารเนี่ยน็อตก็ยังไม่เคยใช้การลงสีจอเหมือนกันทุกคน โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามัน คือปกติอะผสมใหม่เราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่ามัน E แรงมากๆมัน E คือแบบว่าเอาเวลาไป E คนอย่างเนี้ยในห้อง พี วี พี เนี่ยผสมใหม่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ E ตายหมดเลยนะ ถ้าเกิดคนไหนแบบว่าไม่ได้ถึกจริงๆนะแต่นี่จอมมารมันปรับมาใหม่ด้วยเดี๋ยวเราก็ลองมา test E สี่จอให้ดูกัน เมื่อกี้ผสมใหม่ E boss ไอ Immortal ต้องหลายรอบมากนะครับทุกคนบอสอิมไม่ตายนะ โอเคเดี๋ยวเราลองมาลองกับจอมมารดู ว่าจะเป็นยังไง มาใส่ status ครบแล้วเนาะ ไป ใช้จอมมารไปลุยดูทุกคน จะไหวหรือเปล่าเดินไปหาบอสเลย นี่เราต้องการปะทะบอสไวๆเว้ย เออดิ เฮ้ย รำคาญลูกน้องมันนะ แต่ต้องเคลียร์ก่อน เคลียร์ลูกน้องมันก่อน อ่ะ ทุกคนดู ดูนะทุกคนหนึ่งครั้งนะ สองครั้งนะ สามครั้งครับ สี่ครั้ง อุ้ย ไม่คลีว่ะทุกคน ถ้าเกิดไม่คลีก็คือไม่แดงนะ อย่างที่บอก ถ้าเกิดเราอัดเป็นคลีร้อยได้น่าจะดีมากเลยนะครับ สำหรับจอมมาร นี่นะ จอมมารลงเกรฟนะครับ สี่จอนะ เมื่อกี้มัน E ไปกี่ครั้งอ่ะ ห้าครั้งเลยใช่ไหม ต้อง E ห้าครั้งนะ เมื่อกี้ แต่เมื่อกี้ผสมใหม่เรา E บอส อ่า ด่านแรกมัน E กี่ครั้งวะ ผมก็จำไม่ได้แล้วด้วยเมื่อกี้ไม่ได้นับด้วย มาดูดิ E บอสเกรฟ หนึ่งครั้ง ไม่คลิปะ โอเค โอ้ย โอ้โห ทุกคน มัน มันไม่ได้เอสว่ะ แต่รู้สึกว่า E มันจะแรงกว่าจอมมารป่ะทุกคน <laughs> โอ้ย มันต้องเม้มขนาดไหนเนี่ย ลงเกรฟเนี่ย แล้วถ้าเกิดมันเป็นคลีร้อยน่าจะดีกว่านี้นะ ทุกคนดูเห็นไหมมันต้องคลีอ่ะถึงจะแรง ถ้าเกิดไม่คลีก็คือไม่แรง โอเค โอ้ย ถ้าเกิดคลีก็ดอกสองแสนกว่าอยู่ ลงเกฟสี่จอ ลงไม่ผ่านเอสหรอทุกคน จอมมารก็ไม่ผ่าน โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนนะ สำหรับผสมใหม่ ลองใช้ในการลงเกรฟ E บอสเกรฟอะไรให้ดู แต่ว่าลายเดินลายอะไรอย่างเงี้ยน็อตก็ยังไม่แม่นเนาะ แต่ถามว่าความแรงมันก็แรงไหมนะ แรงนะผสมใหม่นะ สำหรับใครที่สนใจเนี่ย คือเบื้องต้นเนี่ยอย่างน้อยเกรฟสามเนี่ยมันฟาร์มได้นะ ผสมใหม่เนี่ยเกรฟสามฟาร์มได้แน่นอน โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับว่าจะมา ลองเอาเซตอะไรมาลองลงดันอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ โอเค คลิปนี้ผสมใหม่นี่ก็ใครสนใจนะ ผสมใหม่ตัวจูเนี่ยใครสนใจก็สามารถเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ Facebook ลิงก์เพจให้ด้านล่างก็ได้นะครับใครสนใจเดี๋ยวเราจะลงในเพจก็ได้นะลงขายในเพจให้ห้าร้อยห้าสิบบาทใครสนใจก็ ทักกันเข้ามาได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ